คลิปนี้ผมได้เอามารีเมคนะครับผมได้เอามาพากย์ใหม่เพราะรู้สึกว่าคลิปเก่าเสียงมันไม่โอเคนะครับแต่คลิปเก่าก็ยังอยู่นะครับสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับสรุปหนังสือ Genshin Impact เรื่องหัวใจแห่งน้ำพุที่ใสสะอาดให้เสียงภาษาไทยโดยนายสิ้นคิด หัวใจแห่งน้ำพุที่ใสสะอาดตอนที่1เนื้อเรื่องได้กล่าวถึงไอ้หนุ่มที่อยู่ภายใต้แสงจันทร์ที่สาดส่องเขาได้กำลังอธิษฐานต่อบ่อน้ำพุและหนังสือก็ได้กล่าวถึงผู้ในบ่อน้ำพุที่ไร้ซึ่งความทรงจำและความฝันเธอนั้นเกิดมาจากแก่นของน้ำเป็นเพียงแค่ผู้สืบเชื้อสายที่ไร้รูปร่างของเทวดาและในขณะนั้นเองก็มีผู้ตนหนึ่งโผล่ขึ้นมาจากน้ำและก็เหมือนว่าจะได้ยินเสียงการอธิษฐานในใจของไอ้หนุ่มคนนี้นะครับและเธอก็เหมือนว่าจะค่อนข้างสนใจไอ้หนุ่มคนนี้นะครับและหลังจากนั้นเธอก็ได้เหยียดนิ้วที่ไร้รูปร่างของเธอออกมาแตะกับหน้าผากและแก้มของไอ้หนุ่มเบาๆและหลังจากโดนแตะอ่างไปไอ้หนุ่มคนนั้นก็ตกใจกับสัมผัสที่ให้ความรู้สึกประหลาดและไอ้หนุ่มกับผู้ตนนั้นก็ได้สบตากันและไอ้หนุ่มก็ถามขึ้นมาว่าคุณสามารถทำความปรารถนาของผมให้เป็นจริงจะได้ไหมแต่เธอนั้นก็ไม่เข้าใจที่ไอ้หนุ่มคนนั้นถามและเธอก็พูดไม่ได้ด้วยนะครับเธอทำได้เพียงพยักหน้ากับคำถามของไอ้หนุ่มคนนั้นและไอ้หนุ่มคนนั้นก็ได้เดินจากไปด้วยความพอใจนะครับแต่ไอ้หนุ่มที่เดินจากไปนะครับหารู้ไหมว่าผู้ที่อยู่ในสระบ่อน้ำพุเธอได้อยู่อย่างโดดเดี่ยวและเสียความรู้ส่วนใหญ่ไปแล้วนะครับและหลังจากนั้นเธอก็ได้มองดวงจันทร์ที่สะท้อนกับผิวน้ำพร้อมกับมองไปรอบๆนะครับและค่อยๆฟื้นความสามารถในการคิดและการเลียนแบบภาษาและก็ได้เกิดความรู้สึกที่ซับซ้อนเกี่ยวกับไอ้หนุ่มคนนั้นก่อขึ้นมาในใจของเธอเธอไร้ซึ่งกำลังและสติปัญญาก็เลยไม่สามารถทำความปรารถนาของไอ้หนุ่มคนนั้นให้เป็นจริงได้แต่สามารถที่จะรับฟังได้ตอนที่2เหมือนไอ้หนุ่มคนนี้จะกลับมาที่บ่อน้ำพุและก็ได้ระบายความในใจให้กับผู้ตนนี้และก็ได้เล่าเรื่องต่างๆนานาทั้งความสุขความทุกข์ให้กับเธอฟังนะครับเธอนั้นได้เรียนรู้เรื่องราวจากคำพูดของไอ้หนุ่มคนนี้และไอ้หนุ่มก็เหมือนว่าจะได้ตัดพ้อเกี่ยวกับความไร้พลังอำนาจของตนให้กับเธอฟังและก็ได้ร้องไห้ออกมาและหลังจากนั้นก็ได้หลับไปนะครับหลังจากตื่นขึ้นมาไอ้หนุ่มที่ได้ระบายความเศร้าในใจก็รู้สึกดีขึ้นมากเลยและเหมือนว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นหลายครั้งแล้วนะครับและในขณะที่ไอ้หนุ่มคนนั้นกำลังหลับฝันนะครับก็จะฝันว่าพูดได้เล่าเรื่องราวทั้งความสุขความทุกข์ให้ไอ้หนุ่มคนนี้ฟังเหมือนกันนะครับและด้วยวิธีนี้ก็ทำให้เธอได้รับพลังแห่งการพูดมาเรียบร้อยแล้วนะครับและด้วยวิธีนี้เองก็ทำให้ไอ้หนุ่มกับพูดได้เป็นเพื่อนที่แบ่งปันเรื่องราวต่อกันนะครับตอนที่3เมื่อลมหยุดพัดภาพสะท้อนของดวงจันทร์ในสระน้ำก็เป็นภาพที่สมบูรณ์หลังจากที่พูดตนนั้นได้รับพลังแห่งการพูดมาไอ้หนุ่มคนนั้นก็ได้ยินเสียงพูดของเธอเป็นครั้งแรกและไอ้หนุ่มก็รู้สึกประทับใจกับภาษาอ่อนโยนของเธอและได้ความละเอียดอ่อนเกินกว่ามนุษย์ของเธอจึงทำให้เธอเนี่ยสามารถมองเข้าไปในตัวไอ้หนุ่มนั้นได้อย่างทะลุปรุโปร่งนะครับและเธอนั้นก็ได้รู้สึกกลัวขึ้นมาเนื่องจากชีวิตมนุษย์นั้นสั้นมากนะครับทำให้เธอกลัวว่าสักวันหนึ่งไอ้หนุ่มคนนี้จะตายจากไปกลัวว่าวันหนึ่งวันนั้นจะต้องมาถึงนะครับและหลังจากนั้นเธอก็ได้จูบไอ้หนุ่มและเธอก็ได้กล่าวคำสัญญาว่าวันหนึ่งเธอจะต้องตัดใจจากไอ้หนุ่มคนนี้นะครับและไอ้หนุ่มคนนี้ก็ลั่นคำสาบานออกมาว่าเขาจะอยู่ข้างสระน้ำของเธอตลอดไปตอนที่4เวลาผ่านไปวันแล้ววันเล่านะครับไอ้หนุ่มคนนี้ก็ได้เติบโตขึ้นมีเพื่อนเยอะขึ้นมีประสบการณ์ใหม่ๆเยอะขึ้นนะครับและในที่สุดวันนั้นก็มาถึง เธอได้จากเด็กหนุ่มไปแล้วก็ไม่หันกลับมามองอีกเลย เธอได้ตระหนักว่านี่มันเป็นแค่ความสุขชั่วครู่นะครับ และสุดท้ายเธอก็ต้องอยู่คนเดียว ตัดมาที่ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มไม่ได้คิดเลยว่าโดนภูตเทไปแล้วนะครับ ไอ้หนุ่มคิดว่าภูตน้ำที่ได้เจอที่ได้อยู่ด้วยกันตอนเด็กๆนั้นอาจเป็นเพียงแค่จินตนาการตอนเด็กเท่านั้น แต่จูบที่ไอ้หนุ่มได้รับมาจากเธอนั้นเป็นของจริง แล้วก็ได้รู้สึกตัวว่าแม้ว่าเขาจะเติบโตขึ้นมีเพื่อนมากมาย แต่ก็ยังรู้สึกว่าเหงาอยู่ดี และไอ้หนุ่มก็ไม่ได้เจอกับภูตสาวอีกเลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังสือเรื่องหัวใจของน้ำพุที่ใสสะอาด ผมอาจจะสรุปมางงๆหน่อยนะครับ หาอ่านเต็มๆได้ในเกมเลยนะครับ บอกเลยว่ารายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับผม แล้วก็เหมือนว่าหนังสือเล่มนี้จะเป็นเรื่องราวของลุงคนนี้นะครับ เพราะว่าจากบทสนทนาที่ผมได้คุยกับลุงคนนี้ก็เหมือนว่าจะค่อนข้างเกี่ยวกับภูตสระน้ำแล้วก็ได้เล่าว่าเมื่อก่อนมีภูตมาเจอเขาทุกวันแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้เจออีกเลยนะครับ โอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ดูจนจบนะครับบายครับผมบาย โอ้โหกูพูดผิดพูดถูกตั้งกี่ร้อย